ครับสำหรับวันนี้นะครับ นะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของ ความสำคัญของเพื่อน นะเพื่อนมีความสำคัญไหมครับนักเรียนว่า มีไหมครับ
มีค่ะ
มี
อ่าเพื่อนของเรามีความสำคัญนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนนักเรียนคิดว่ามีความสำคัญนะครับเราก็จะต้องทำไม อ่ารู้คุณค่าของการมีเพื่อน นะครับทีนี้อ่าเรามาดูว่าความสำคัญของเพื่อนเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับนะ อันที่หนึ่งเลยก็คือ เพื่อนเนี่ยจะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะเรามีอะไรเราก็ต้องช่วยกันนะครับนะเห็นไหมเวลาอยู่ในห้องนะครับเราก็จะทำไม อ่ามีอะไรก็ แบ่งกันช่วยเหลือกันเห็นไหมเพื่อนไม่มีอุปกรณ์การเรียนนะเราก็ให้เพื่อนได้หยิบยืมได้นะครับอ่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ อ่า ข้อต่อไปนะครับ เป็นเพื่อนเล่น และทำกิจกรรมร่วมกัน อ่าเรามีเพื่อนเราก็จะไม่เหงาใช่ไหมครับอ่าเราไม่เหงาเรามีเพื่อน ที่เล่นกับเรา แล้วก็ทำกิจกรรม ด้วยกันนะครับเราก็ ทำไมครับมีความสุขใช่ไหมการที่มีเพื่อนดีๆอยู่ นะ ต่อไปความสำคัญของการมีเพื่อนก็คือ เป็นเพื่อนพูดคุยซักถามเรื่องต่างๆเห็นไหมเวลาเรามีปัญหาหรือมีเรื่องราวอะไรนะครับเราก็จะมานั่งคุยกันนะครับ ปรึกษาหารือกันนะ อันนี้คือความสำคัญของการมีเพื่อน นะครับทีนี้ เรา รู้ว่าเพื่อนมีความสำคัญใช่ไหมครับเราก็จะต้อง รู้วิธีการปฏิบัติตน เป็นเพื่อนที่ดี นะเรา เรารู้ว่าเพื่อนเนี่ยสำคัญเราก็ต้อง รักษาเพื่อนที่ดีของเราไว้ใช่ไหมครับ การรักษาเพื่อนที่ดีเนี่ยคือเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรล่ะ นะอ่าเราตามมาดูเลยนะครับ ก็คืออันที่หนึ่ง มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และรู้จักแบ่งปันให้เพื่อน เห็นไหมถ้าเรามีน้ำใจแบ่งปันเพื่อนเพื่อนไม่ ลืมอุปกรณ์การเรียนมาเราก็ให้ ทำไมเพื่อนยืมเรามีน้ำใจนะเพื่อนเพื่อนก็ทำไม รักเราใช่ไหมครับนะเราก็เขาก็อยากจะอยู่กับเรานะครับ นะ สอง ช่วยเหลือดูแลเมื่อเพื่อนมีปัญหา อ่าไม่ว่าปัญหาด้านไหนก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะเป็นเพื่อนกันนะ อืม และสามนะครับ ใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะ ยิ้มแย้มทักทายเมื่อเจอกัน อ่า เวลาเราพูดกับเพื่อนนะครับ เราจะต้องพูดด้วยคำพูดที่สุภาพนะ ไม่พูดคำหยาบนะ ไม่มีใครหรอกชอบคนที่ทำไมครับ พูดจาหยาบคายใช่ไหมอ่า นะ ฟังแล้วดูไม่ดีนะ เพราะนั้นเราต้องพูดให้สุภาพแล้วก็ยิ้มแย้มนะ เพื่อนๆเขาไม่ชอบอยู่แล้วนะ ถ้าเราหน้าบึ้งใส่แบบเนี้ยนะ เพื่อนก็ไม่สบายใจใช่ไหมครับนะ อ่า ต่อไปข้อที่สี่ ไม่เล่นรุนแรงนะ ไม่แกล้งหรือรังแกเพื่อน และรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน อ่า เวลาเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนเป็นเพื่อนเล่นก็จริงใช่ไหมครับ แต่เราจะต้องเล่น อ่า ไม่รุนแรงนะ เดี๋ยวเพื่อนเจ็บนะ เออ หรือว่าแกล้งเพื่อน รังแกเพื่อนที่อ่อนแอกว่าแบบเนี้ยนะ ถ้าเรารังแกเพื่อนเนี่ยก็ไม่อยากมีใครมาเล่นกับเราใช่ไหมครับ นะ อ่า นะ แล้วก็เวลาเราเล่นนะครับ อาจจะพลั้งเผลอแรงนะครับ ทำให้เพื่อนเจ็บนะ เราก็ต้องรู้จักขอโทษนะ อ่า แล้วเราก็ต้อง เอ่อ เมื่อเพื่อนขอโทษเราก็ต้องรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ เราเป็นเพื่อนกันเดี๋ยว เอ่อ มีอะไรเราก็ดีกันอีก ใช่ไหม ไม่ใช่ว่า เออ จะโกรธกันนานนะครับนะ แต่ข้อสำคัญเราต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับนะ ต่อไปข้อที่ห้านะครับนะ มีความจริงใจและซื่อสัตย์ไม่พูดโกหก อ่า ข้อนี้นะ เวลาเราคบกับเพื่อนเราต้องจริงใจนะครับนะ อ่า เวลาพูดอะไรเราก็จะไม่โกหกเพื่อน อ่า ถ้าเราไม่จริงใจเนี่ย เพื่อนมารู้ทีหลังนี่เพื่อนชอบไหมลูก เพื่อนชอบไหม อืม เพื่อนก็ไม่ชอบใช่ไหมครับนะ
อืม
นะ นักเรียนดูในภาพนะครับ เห็นไหม การเป็นเพื่อนที่ดีต้องรู้จักแบ่งปันให้เพื่อนเห็นไหมครับ มีนมก็เอามาให้เพื่อนๆดื่มแบ่งปันกันนะ อันนี้ห้าข้อนี้ก็คือวิธีการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีนะครับนะ อ่า เพื่อนดีเรามีเพื่อนดีๆเราก็ต้องรักษาไว้นะครับนะ อ่า ทีนี้ก็มาสรุปเนื้อหาในหน่วยนี้นะครับ ที่เราเรียนไปนะว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า เขาบอกว่ามนุษย์หรือว่าพวกเรานี่แหละนะ ต้องมีความภาคภูมิใจในตนเองนะ เราจะต้องภาคภูมิใจนะครับนะ พอเราภาคภูมิใจในตนเองครับ เราก็จะ ปฏิบัติตนและแสดงออกถึงมารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะ นะ ก็จะทำให้ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นะครับนะการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดี มีน้ำใจ และรู้จักช่วยเหลือเพื่อนอยู่เสมอ จะทำให้อยู่ร่วมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุข อ่าอันนี้เขาสรุปให้เราแล้วนะครับนะ อ่าการเป็นเพื่อนที่ดีนะครับมีน้ำใจ นะเพื่อน ก็จะรักเรานะครับนะเราก็จะอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุข นะทีนี้เนื้อหา ในวันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับเรื่องของความสำคัญ ของการมีเพื่อนที่ดีนะครับนะทีนี้ เดี๋ยวให้นักเรียนเอาหนังสือแบบฝึกเล่มสีฟ้าขึ้นมานะครับ อ่า เปิดไปหน้าสามสิบสาม เปิดไปหน้าสามสิบสามครับ อืม แบบฝึกหัดที่เจ็ดนะครับนะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างนะครับ หน้าข้อความที่เป็นความสำคัญของเพื่อน อ่าอันไหนที่เป็นความสำคัญเราก็ ขีดถูก นะเมื่อกี้ คุณครูสอนแล้วว่าความสำคัญของเพื่อนมีกี่ข้อครับ อ้าว ไหนพิมพ์มาเลยทางช่องแชทครับกี่ข้อครับ รู้จักช่องแชทอยู่ไหนรู้ไหม อยู่มุมขวาด้านล่างครับอ่าพิมพ์เข้ามาเลยความสำคัญของเพื่อนมีกี่ข้อครับ อ่ามีคนพิมพ์เข้ามาแล้วความสำคัญนะครับ มีกี่ข้อพิมพ์เข้ามาเลยครับลูก ความสำคัญของเพื่อน มีกี่ข้อเอ่ย โอ้ยทำไมไม่มีคนพิมพ์เข้ามาเลย อ่ามีคนพิมพ์มาแล้วครับห้าข้อเจ็ดข้ออ่าใครอีก
ก็คือก็คือว่าตอนแรกๆอ่ะ เขายังยังจะไม่คุ้นเคยกับการพิมพ์นะครับก็เลยพิมพ์ช้า
อ่า นะพิมพ์ตัวเลขเข้ามาเฉยๆครับลูกมีกี่ข้อ อ่าก็ทยอยพิมพ์เข้ามานะอ่า เดี๋ยวคุณครูจะย้อนกลับไปให้ดูว่ามีกี่ข้อหรือนักเรียนมีหนังสือเล่มสีแดงอยู่ใช่ไหมครับหนังสือเรียน นะนักเรียนเปิดไปหน้า สี่สิบสี่ครับ นะนักเรียนเปิดไปหน้า
โอเค
สี่สิบสี่ ครับ
คิดง่ายเลย
อ่า หน้า สี่สิบสี่ มีกี่ข้อเอ่ย เปิดไปแล้ว มีกี่ข้อครับ ความสำคัญของเพื่อนมีกี่ข้อครับ หน้า สี่สิบสี่
อืม
ห้าข้อค่ะ
หน้า สี่สิบสี่ นะ อ่า ดู นะ นักเรียนยังหลงอยู่ นะครับ ความสำคัญของเพื่อนอันที่หนึ่งก็คือ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับ
เป็นเพื่อน
สอง
และ ทำกิจกรรมร่วมกัน
เป็นเพื่อนเล่นและทำกิจกรรมร่วมกัน
เป็นเพื่อนพูดคุย
สาม
ซัก
เป็นเพื่อนพูดคุยซักถาม
ถามเรื่องต่าง
เรื่องต่างๆ อันนี้คือความสำคัญของเพื่อนนะครับ มีกี่ข้อครับ
สามข้อสามกับ
สามข้อนะครับ นะ อย่าไปหลงกับ การปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ
ครูคะหน้าไหนเหรอคะ
ถ้าการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ย มันมีห้าข้อ นะ อ่า อย่าหลงประเด็นนะครับลูก อ่า ทีนี้เรามาดูต่อเลยตรงนี้ ความสำคัญของเพื่อนอันแรก เป็นเพื่อนเล่นใช่ไหมครับ นะ อ่า ใช่ เราขีดถูกลงไป นะ อ่า สอง ให้คำปรึกษาเมื่อมีปัญหาใช่ไหม เป็นความสำคัญของเพื่อนไหมครับ ให้คำปรึกษาเมื่อมีปัญหาใช่ไหมครับ
เป็นค่ะ
อ่า นะ ใช่ เราก็ขีดถูกไปนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ อ่า ไว้ชวนคุยในเวลาเรียน ได้ไหม
เลือก
ไม่ได้นะครับ นะ เราไม่ชวนคุยกันในเวลาเรียนนะครับนะ
ดิ่งติ๊ก
อ่า เป็นเพื่อนคุยซักถามเรื่องราวต่างๆ อันนี้ได้เลย ใช่ไหมครับ ก็คือข้อที่สาม
ได้
นะ เป็นเพื่อนคุย ซักถามเรื่องราวต่างๆนะครับ ต่อไป
ไม่ให้
คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อ่า ใช่ไหมครับ อันนี้
ใช่ค่ะ
อ่า ใช่นะ ข้อที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับ นะ อ่า แล้วก็ อะไรครับ ช่วยเป็นกำลังใจ เมื่อท้อแท้ อ้าว
ใช่ครับ
ใช่นะครับนะ เพื่อนเวลาเรา อ่า ท้อแท้นะครับ ก็จะมีเพื่อนที่จะคอยให้กำลังใจเรานะ
การบ้าน
ให้เพื่อนลอกการบ้าน อ่าอันนี้ไม่ใช่
ไม่ได้ค่ะ
ไม่เอาไม่ได้ค่ะไม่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 
ไม่ใช่นะครับ อ่า นะ เพราะฉะนั้น อย่าไป สับสนนะครับนะ อ่า ความสำคัญของเพื่อนมีสามข้อนะ แล้วก็การปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีมีห้าข้อนะครับนะ อ่า ต่อไปนักเรียนมาดูข้อที่แปดนะครับ แบบฝึกหัดที่แปดนะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก ลงในวงกลมที่เป็นการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อเพื่อน อ่า อันไหนที่เราปฏิบัติได้เหมาะสมนะครับ เราก็ขีดถูกไปนะ อันที่หนึ่งเลย แซงคิวเพื่อนซื้อขนม อ่า อันนี้ไม่เหมาะสมใช่ไหม เหมือนกับ อ่า คุณครูยกตัวอย่าง เวลาเราอยู่โรงเรียน เวลาเราจะทานอาหาร เราจะต้องเข้าแถวแล้วก็ไปรับอาหารใช่ไหมครับ อ่า เขาเรียกว่าเข้าคิวนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนมาหลังแล้วเพื่อนมาแซงคิว เหมาะสมไหม ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ
ไม่
อ่า เป็นเพื่อนที่ไม่ดีเลยถ้าแบบนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่กาถูกนะครับ ต่อไปแบ่งขนมให้เพื่อนรับประทาน อ่า มีอะไรแบ่งปันกันนะครับ อันนี้ อ่า เหมาะสมนะ ให้เพื่อนยืมดินสอ ให้เพื่อนยืมดินสอ อ่า อันนี้ก็คือทำไมครับ อ่า แบ่งปันกันใช่ไหมครับนะ อ่า ช่วยเหลือกันนะ อันนี้ดีมากเหมาะสมนะครับ แย่งของเล่นเพื่อน
ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราไปแย่งของเพื่อนไม่ได้นะ มีอะไรต้องขอยืม
สุภาพ
นะ ไปแย่งไม่ได้นะครับ นะ อ่า ช่วยเพื่อนหิ้วถังขยะ อา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันใช่ไหมครับ ข้อนี้มันอยู่ในข้อที่ว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้ใช่เราก็ขีดถูกไปเลย ทำตามนะครับ ทำพร้อมกันนะ อืม
พูด
ต่อไป
ว่า เพื่อน
พูดสุภาพกับเพื่อน อ่า อันนี้ใช่นะครับ ต่อไป แกล้งเพื่อนที่ไม่ชอบ อ่า คนไหนที่เราไม่ชอบ เราก็ไม่ เราก็ไปแกล้งเพื่อน
ไม่เอา
อ่า ดีไหม
ทายเพื่อนเมื่อ
ไม่ดี
ดีไหม
มาถึงโรงเรียน
ไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะ เราไม่ชอบเพื่อน เราก็ไม่ต้องแกล้ง เราก็ไม่ต้อง
ดูยางว่าเพื่อนเดี๋ยว
อ่า
อะไรหรอ
ต่อไปทักทายเพื่อนเมื่อมาถึงโรงเรียน อ่า อันนี้เหมาะสมนะครับ
ได้
นะ เราเป็นเพื่อนกัน เราก็ต้องทักทายกันนะ อ่า ปิดเสียงไมค์ด้วยนะครับ ปิดเสียงไมค์ด้วย เสียงมันแทรกครับ ขโมยยางลบเพื่อน โอ้ อันนี้หนักเลยนะครับ มีอะไรนะ เราก็ต้องหยิบยืมนะ เราไม่ไปขโมยนะครับ อ่า ทีนี้นักเรียนเปิดมาหน้า สามสิบสี่ นะ ทันไหมนะ เขาให้ทำอะไรเอ่ย แบบว่าที่เก้านะ นักเรียนวาดภาพระบายสี เพื่อนที่สนิทที่สุด ลงในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ แล้วตอบคำถามนะ อ่า อย่างเช่นของครูคนนี้เป็นเพื่อนสนิทครูครูก็วาดลงมาเลยแล้วก็ระบายสีสวยงามนะครับนะอ่าของลูกนะลูกสนิทกับใครลูกก็วาดไปเลยนะครับนะแล้วก็เขาบอกว่าเพื่อนสนิทของนักเรียนชื่ออะไร นักเรียนก็เขียนไป อ่าอันนี้ของครูนะครับนะคุณครูเขียนไปชื่ออะไร นะ อ่าเพื่อนคนนี้มีความสำคัญต่อนักเรียนอย่างไร เขาสำคัญกับนักเรียนอย่างไรล่ะ นะมันมีสามข้อเมื่อกี้นะครับมันอยู่ในข้อไหนที่สำคัญกับลูก นะนักเรียนก็เขียนไปอ่าคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะสลับของครูนะครับเพื่อนคนนี้เขาดีมากๆเลย นะมีอะไรเราก็ช่วยเหลือกัน นะ ต่อไป ฉันจะปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีโดยการ ในเมื่อเรามีเพื่อนที่ดีแล้วเราจะต้องปฏิบัติกับเขาดีๆถูกไหม อ่าเราจะได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนานๆไง นะเพราะนั้นคุณครูก็จะ ช่วยเหลือดูแล เมื่อเพื่อนมีปัญหา เนี่ยเราก็ปฏิบัติ แสดงความ มีน้ำใจนะครับมามีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะสำหรับของลูกนะครับ อ่าลูกคิดว่า เราจะปฏิบัติกับเพื่อนยังไงนะลูกก็เขียนไปได้เลยนะครับ หรือใครจะเขียนตามแบบครูก็ได้นะครับนะได้เหมือนกัน ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นการสรุป เนื้อหาที่เรียนมาในหน่วยนี้นะครับว่าเรียนไปแล้วเข้าใจ มากน้อยแค่ไหนนะครับอ่า เรามาสรุปดูซิว่าใครจะสรุป เขามีสองหัวข้อให้เราสรุปนะครับนะอันแรก การปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับกาลเทศะ ทำให้เรียนหนังสือเก่ง มีคน ให้ความสนใจอันนี้ใช่ไหม ถ้าใครคิดว่าที่เรียนมา ข้อนี้สรุป ใช่ นักเรียนก็กาถูกตรงนี้ นะอ้าว มาดูสรุปอันที่สองนะครับ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับกาลเทศะ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ในตนเองและเป็นที่ชื่นชมของผู้อื่น อ่านักเรียนคิดว่าข้อไหนสรุปถูกอ่าติ๊กถูกไปเลยครับ ติ๊กถูกไปเลยใครคิดว่าอันที่หนึ่ง ใครคิดว่าสรุปข้อที่หนึ่งถูกครับอ่าในพิมพ์หนึ่งมาเลย ใครคิดว่าสรุปข้อที่สองถูกอ่าพิมพ์สองไหมคุณครูดูครับ อ่าคุณครูจะดูซิว่านักเรียนเนี่ย สรุปถูกไหม อ่ามีคนส่งมาแล้วนะครับ มีอีกไหมครับ อ่าสรุปมาแล้ว อ่ามารัวๆเลย นะ ก็มีคนสรุปมานะครับว่า สองนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นสองนะแสดงว่านักเรียนเข้าใจนะครับก็คือถูกต้องเลย นะการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับกาลเทศะ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ นะในตนเองนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชมของผู้อื่นด้วย นะเพราะว่าเราปฏิบัติดีนั่นเอง นะครับ อ่าทีนี้ เรามาดูแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะครับ นะซึ่งเราจะมาประเมินสามตัวชี้วัดด้วยกันนะในหน่วยนี้มีสามตัวชี้วัดนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลย นะอ่ามาดูข้อที่หนึ่ง นะดูตามนะครับทำพร้อมกันจะได้ไม่มีงานค้างนะอ่าข้อที่หนึ่งข้อใด เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมกับตนเอง นะหนึ่ง พูดให้เพื่อนรู้สึกอับอาย นะครับ สอง ใช้ความรุนแรงกับเพื่อน สาม เล่นกับเพื่อนอย่างระมัดระวัง อ่านักเรียนตอบเลยครับ นะ แบบฝึกหัดนี้นะครับหน้าสามสิบห้า นะให้นักเรียนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายส่งลงในอัลบั้มกลุ่มไลน์ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจ ไปเช็คดูใน อัลบั้มนะครับนะคุณครูจะตรวจดู แล้วก็ส่งทุกคนเขียนชื่อด้วยนะครับบางคนส่งมาแต่ไม่เขียนชื่อคุณครูไม่รู้ของใครเลย นะเขียนชื่อชั้นเลขที่ นะครับ อ่า ไม่นั้นครูไม่รู้ว่าของใครนะครับอ่าต่อไปข้อที่สอง ข้อใด เป็นมารยาททางสังคมที่เหมาะสม หนึ่ง ขว้างปาสิ่งของเมื่อโดนห้ามปราม สอง ค่อมตัว ค้อมตัว เมื่อต้องเดินผ่านผู้ใหญ่ อ่าเหมาะสมไหม สาม พูดแทรกขณะที่ผู้อื่นกำลังพูด อืม เอาครับใครยกมือครับมีอะไรครับ ครับคนไหนที่ยกมือเชิญเลยครับ อ่าต่อไปข้อที่สาม ข้อใด แสดงถึงความเป็นสุภาพชน หนึ่ง พูดดูถูกและเหยียดหยาม สอง ให้เกียรติซึ่งกันและกัน สาม ใช้กำลัง รังแกผู้อื่น อ่า สุภาพชนนะครับสุภาพชนก็คือปฏิบัติดีนั่นเองนะ ต่อไปมาดูวัดตัวชี้วัด นะครับ อ่าสอง ทับสี่นะอ่า ต่อไปมาดูข้อที่สี่ การปฏิบัติตนตามข้อใด ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และครอบครัว อ่าแสดงว่าการปฏิบัติตน ที่ภาคภูมิใจคือการปฏิบัติที่ดีนั่นเองนะครับนักเรียน หนึ่ง ทำการบ้านแทนน้อง
ครูก้องคะ
สอง ครับผม
ครูก้องคะ
ครับครับ
น้องนันเข้าหรือยังคะเห็นน้องนันเขาถามในไลน์กลุ่มว่าเรียนหรือเปล่าอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อมีเรียนครับแต่ว่า
ไม่แน่ใจ เข้าหรือยังครับ
ไม่มีเรียน ในกลุ่ม ไลน์ครับ
น้องนานเข้าหรือยังครับ
เข้าแล้วครับ
อืม
อ๋อเข้าแล้วนะครับโอเค
ครับ
ได้ค่ะคุณครูก้องค่ะ
คือถ้าเกิดครับ ครับครับผม ครับคือ ต้องเรียนผู้ปกครองด้วยนะครับพอดี เอ่อคุณครูได้เปลี่ยนอีเมลใหม่นะครับ นะเนื่องจากว่าคุณครูเนี่ยจะ เอ่อ จะอ่าจะบันทึกการเรียนการสอนย้อนหลังนะครับทีนี้อีเมลส่วนตัวของครูตอนแรกอ่ะมันบันทึกไม่ได้ ก็เลยต้องมาใช้อีเมลขององค์กรนะครับก็ถึงจะบันทึกได้เพราะนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนอีเมลเปลี่ยนลิงก์ใหม่นะครับนะมันก็จะมีปัญหากับพวกที่ใช้ระบบ iOS นิดนึงนะถ้าใช้กับมือถือนะครับนะ อ่าก็ต้องใส่รหัสเข้าไปก่อนนะครับถึงจะเข้าได้ นะถ้าเด็กอยู่กับผู้ปกครองก็คงจะไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเด็กทำเองก็คงจะ เข้าเข้าไม่ได้นะครับก็ขออภัยตรงนี้นะครับอ่าทีนี้มาดูข้อสี่ต่อนะครับนะ การปฏิบัติตนตามข้อใด ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเองและครอบครัวนะเมื่อกี้ถึงตรงนี้นะครับก็คือทำการบ้านแทนน้อง ขอเงินผู้ปกครองซื้อของเล่น แล้วก็สามดูแลและทำความสะอาดบ้าน อ่าตอบเลยนะครับ ต่อไปข้อที่ห้า การปฏิบัติตนตามข้อใด ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเองและเพื่อน อ่าถ้าภาคภูมิใจเนี่ยแสดงว่าเป็นสิ่งที่ดีเลย นะ หนึ่ง ล้อเลียนรูปร่างเพื่อน อ่าสอง ให้เพื่อนลอกการบ้าน สาม แบ่งขนมให้เพื่อนรับประทาน อ่าไหนนักเรียนคิดว่าดีกับตนเองและเพื่อนนะครับ นะตอบเลยข้อที่ห้า ต่อไปมาดูข้อที่หกนะครับ เพื่อนมีความสำคัญต่อนักเรียนอย่างไร อ่าเมื่อกี้ครูสอนไปแล้วนะ ว่ามีกี่ข้อนะความสำคัญต่อนักเรียนนะ หนึ่ง คอยให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สอง เพื่อขอขอลอกการบ้าน นะมีเพื่อนเพื่อขอลอกการบ้านเนี่ย สาม เป็นเพื่อนหนีเรียน หนีเรียนก็หมายความว่าไม่เข้าห้องเรียนนะครับนะไม่เรียนหนังสือไม่รู้ไปทำอะไรที่ไหนนะครับนะเขาเรียกว่าหนีเรียน อ่าแต่ในระดับประถมนะครับนะในโรงเรียนเราก็ไม่มีนะประเภทนี้นะ อืม ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ ถ้าต้องการเป็นที่รักของเพื่อน ควรปฏิบัติตนตามข้อใดจึงเหมาะสม หนึ่ง ซื้อขนมมาแจกเพื่อน สอง ช่วยเพื่อน แกล้งคนอื่น สาม แบ่งของเล่นให้เพื่อนเล่น อันนี้ นะ คือปฏิบัติที่เหมาะสมนะครับนะคำว่าเหมาะสม ต่อไปข้อที่ แปดนะครับ ข้อใด ไม่ใช่การปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดี อ่าไม่ใช่นะครับเขาเขียนตัวดำตรงนี้นะ หนึ่ง อธิบายบทเรียนให้เพื่อนฟัง อืม สอง แซงคิวเพื่อนซื้ออาหาร สาม ให้เพื่อนยืมดินสอ อ่าอันไหนที่ไม่ดีนะครับนะไม่ใช่การปฏิบัติตนที่ เป็นเพื่อนที่ดีนะ ต่อไปข้อที่ เก้า ถ้าไม่มีเพื่อนจะเป็นอย่างไร อืม หนึ่ง จิตใจร่าเริงแจ่มใส สอง ทำการบ้านไม่ได้ เออไม่มีเพื่อนเราทำการบ้านไม่ได้ นะสาม รู้สึกเหงา อ่า ข้อไหนครับถ้าเราไม่มีเพื่อนเนี่ยเราจะรู้สึกอย่างไรนะครับนะ เราจะเป็นอย่างไร อ่าต่อไปมาดูข้อสุดท้ายแล้วครับ การปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดี มีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง ทำให้เพื่อนรัก สอง ทำให้เพื่อนเกรงใจ สาม ทำให้เพื่อนไม่อยากเล่นด้วย อ่า นะการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีมีประโยชน์อย่างไรครับ อ่าตอบไปเลย นะสิบข้อ นะเดี๋ยวคุณครูจะ ดูนะ ตรวจให้นักเรียนนะครับให้นักเรียนส่งมา หน้าสามสิบห้านะครับ นะทำเสร็จแล้วก็ส่งเลยนะ อืมแล้วคุณครูจะเข้าไปตรวจนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแล้ว นะในหน่วยนี้ นะในชั่วโมงหน้าเราจะมาขึ้นหน่วยใหม่นะครับนะจะเป็นเรื่องของ อ่าการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น นะจะเกี่ยวกับวิชาพละศึกษาแล้วนะครับนะ อ่าสำหรับวันนี้ ใครมีอะไรถามไหมครับ สงสัยอะไรตรงไหนไหม
ไม่มีแล้วครับ
อ่าไม่มีแล้วนะอ่าถ้าไม่มีแล้วคุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ออกกันนะสวัสดีครับ
เดี๋ยว สวัสดีเดี๋ยว
บ๊ายบาย
กี่เอาไปไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครู
ไปไปเร็วจัง
ครับ
ค่ะคุณครู